สวัสดีครับ รีวิวกล้องฟิล์ม Minolta Hi-Matic7 นะฮะ ตัวนี้ใช้ถ่านนะครับ ก็คือเอาเหรียญบาทบิดออกมา อันนี้แปลงเป็นใช้ถ่านแบบนี้ LR44 แค่ก้อนเดียว เวลาเปิดออกมาเนี่ย ก็ จะคว่ำลงไปแล้วก็ พี่จะเอาฟอยล์อย่างนี้ ฟอยล์ห่อปลาเผาฮะ วางไว้ด้านบนนิดหนึ่งเพื่อให้มันแน่นขึ้นแค่นั้นเองฮะ ก็คือใช้ถ่านเงี้ยมันจะหาได้ง่ายกว่าเซเว่นมีขาย แล้วก็ราคาไม่แพงใช้แค่ก้อนเดียว อันนี้ใส่ไปในนี้ก้อนหนึ่งแล้วก็แถมให้อีก2ก้อนนะฮะถ่านใช้สำหรับการวัดแสง วิธีการใช้งานคร่าวๆก็คือ อันดับแรก พูดถึงเรื่องการตั้ง ISO ก่อน สมมติ เราซื้อฟิล์มมา มันเขียนว่า200อย่างเงี้ย ก็คือมันจะต้องอยู่ด้านล่างของกล้องนะฮะ โอเคครับ มันอยู่ตรงด้านล่างของ เลนส์นะฮะคำว่า ASA มันก็คือ ISO นี่เอง นี่ฮะ ตอนนี้มันก็ตั้งอยู่ที่200ใช่ไหมฮะ สมมติเราซื้อฟิล์ม400มาเราก็เลื่อนไปที่400เนี่ย ถ้าเราใช้200เราก็เลื่อนมาทางขวา เนี่ยเป็นเหล็ก เลื่อนทีละแก๊กทีละแก๊กนะฮะ อย่างเงี้ย ตรงอยู่กับ200 100อะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างของเลนส์นะฮะพลิกมาด้านล่าง โอเค ทีนี้ วิธีการใช้งานก็คืออันดับแรกคือจะถ่ายก็คือขึ้นชัตเตอร์ เสร็จปุ๊บ เวลาเรามองในช่องมองไปเนี่ย ถ้าเรา เนี่ยฮะ วงแหวนด้านนี้ นี่วงแหวน อันนอกนี่นะฮะ ก็คือ speed shutter เห็นไหมฮะ500 250วงแหวนถัดมาคือรูรับแสง เนี่ย F16 F22 อะไรเงี้ยฮะ ทีนี้ ไอ้กล้องตัวเนี้ยเราค่าวัดแสงข้างในช่องมองเนี่ย มันจะบอกเป็น ค่าของรูรับแสงให้เรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับ speed shutter เอาเอง โดยเราจะต้องเลือก speed shutter ก่อน สมมุติเท่าไหร่นี่ขึ้นอยู่กับเรา เราจะเอาภาพ มืดหรือสว่าง หรือว่าคือภาพเคลื่อนไหว หรือว่าภาพ หยุดนิ่งอะไรเงี้ยฮะอันนี้ต้องลองศึกษาดูว่าเราใช้ speed shutter เท่าไหร่ พอสมมุติเราปรับอย่าง speed shutter 125 เนี่ย ถ้าเราก็เล็งอยู่ในช่องนี้ อย่างตอนนี้ของพี่เนี่ยมันบอกอยู่ที่เลข 11 เลข 11 มันไม่ได้แปลว่าให้เราปรับ รูรับแสงเป็น F11 นะฮะ ก็คือ วิธีการอย่างนี้ สมมุติเราปรับ speed shutter ที่ 125 แล้วมันบอกในนี้ว่าเป็นเลข 11 ใช่ไหมฮะเข็มวัดแสง เนี่ยในช่องนี้ฮะ ช่องของแหวนวงที่2ที่เป็นรูรับแสงเนี่ย ช่องเนี้ยตอนนี้มันอยู่ที่ เลข 12 ใช่ไหมฮะ มันเป็นเรียกว่าค่า EV เราก็ต้องหมุนวงแหวนเนี้ย ไปหาเลข 11 นี่ เห็นไหมฮะมันตรงกับเลข 11 พอตรงกับเลข 11 แปลว่ามันคือ F4 นั่นเอง ก็คือในเนี้ยมันกำลังบอกเราว่าค่าแสงที่เราใช้ speed shutter 125 เนี่ยให้เราใช้ F4 อันนี้คือ กล้องวัดแสงให้แล้วเราก็ปรับรูรับแสงตามมัน ทีนี้มันจะมีอีกโหมดหนึ่งสำหรับอันนี้เป็นโหมด auto มันสามารถ auto ได้ทั้งคู่เลยก็คือให้เราบิดมาที่ตัว A แล้วก็บิดอันนี้มาที่ตัว A ด้วยมันก็คือเป็นตัว A ทั้งคู่ อันเนี้ยวิธีใช้งานคือมันไม่มีอะไรเลยคือแค่พอเราขึ้นชัตเตอร์เสร็จ เราก็ โฟกัส วิธีการโฟกัสเนี่ยฮะมันจะมีช่องเหลืองๆอยู่ตรงกลาง ก็คือมันเป็นอันนี้เรียกว่ากล้อง rangefinder คือภาพเหลื่อมซ้อนนะฮะ คือไอ้เหลืองๆตรงกลางเนี่ยสมมุติเราเล็งไปเนี่ยมันภาพมันเหลืองมันสองอันมันซ้อนกันอย่างนี้ให้มันไม่ตรงกัน ก็คือให้เรา ปรับแหวนโฟกัสอันนี้ฮะ อันในสุดเนี่ย ซ้ายขวาซ้ายขวาไปจนกว่าทั้งหมดมันจะเหลื่อมมาชิดกันอย่างเงี้ยสมมุติเราเล็งไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งถ้ามันเหลื่อมกันอยู่อย่างนี้แล้วก็เล็งซ้ายขวาซ้ายขวาจนกว่ามันจะชิดกันแล้วเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเงี้ยก็แปลว่าโฟกัสตรงอย่างเงี้ยถ้าเราใช้ในโหมดเนี้ย โหมดที่เป็น auto ทั้งคู่เนี่ยเราก็แค่กดถ่าย แปลว่าเราขึ้นชัตเตอร์เสร็จเรา โฟกัสในภาพเหลื่อมเนี่ยเรียบร้อยปุ๊บมองอย่างนี้ปุ๊บก็กดถ่ายกล้องจะปรับทุกอย่างให้เราเองหมด นี่คือ auto ไอเข็มวัดแสงที่มันบอกเราก็ไม่จำเป็นจะต้องดูอะไรเพราะว่ามันปรับทุกอย่างให้เราหมด ทีนี้เวลาเราปรับมาที่ตัว A เนี่ย มันจะล็อก แล้วมันก็จะปรับคืนไม่ได้ วิธีการจะปรับคืนเนี่ยให้เอานิ้วชี้กด ปุ่มนี้ฮะปุ่มจะมีปุ่มอยู่ข้างๆกดได้พอกดปุ๊บก็หมุนแหวน ไปมันจะหมุนได้ทั้งคู่เลย หมุนทั้งคู่ไปก่อนให้มันกลับออกมาแล้วก็ค่อยหมุนแยกได้ หมุนแยกได้ทีละอัน ว่าจะวงนอกวงในอะไรเงี้ย แต่ตอนจะหมุนคืนให้กด อันนี้ค้างไว้แล้วก็หมุนทั้งคู่ ครับ วิธีการใช้คร่าวๆของมันอันนี้ตรงนี้ก็มีแค่นี้ ส่วนวิธีการ ใส่ฟิล์มนะฮะ เปิดฟิล์มเปิดฝาหลังก็คือกดตัวนี้ดึงขึ้นแล้วฝาจะเด้งออกมา อย่างเราเอาฟิล์มมาอย่างนี้ฮะให้เอาจุกลงด้านล่างนะครับ สอดเข้าไป ดึงหางฟิล์มมา ปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะมี ร่องอยู่แค่อันเดียว แต่ว่าถ้ามันไม่ตรงกับที่เราเนี่ยเราก็เลื่อนเราก็ขึ้นก้านฟิล์มไป สมมติขึ้นมาครบหนึ่งรอบยังไม่ตรงก็ต้องกดถ่ายไปทีนึงก่อน แล้วก็ขึ้นมา เนี่ยเราจะเห็นร่องที่สำหรับเสียบหางฟิล์มลงไป เราก็เอาหางฟิล์มเนี่ยเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปปุ๊บ นี่นะฮะ เสียบยังไงก็ได้ฮะ แล้วแต่ถนัด แล้วเราก็ ขึ้นก้านฟิล์มไป ให้มันดูดฟิล์มไป เนี่ย เห็นไหมมันจะดูดฟิล์มตามไป เนี่ย ถ้ามันดูดอย่างเงี้ยแสดงว่ามันติดแล้ว เราก็ปิดฝาหลัง เราก็ ขึ้นไปสัก 2-3 อัน กดทิ้งไป ตรงเนี้ยมันคือตัวนับฟิล์ม มันก็เนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่เลข1แล้ว พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเราก็ขึ้นทิ้งไปทั้งสองอัน มันก็จะขึ้นมาที่เลข1ก็ทีนี้เราก็เข้าสู่กระบวนการถ่าย ก็ ขึ้นฟิล์มปรับทุกอย่าง ปรับ โฟกัสอะไรแล้วเราก็ถ่ายเรื่อยๆครับ วิธีการจะดูว่าไอ้ฟิล์มที่เราขึ้นไปเนี่ยมันติดเปล่าหรือบางทีมันอาจจะหลุดก็ได้ ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยเวลาเราขึ้นฟิล์มทางด้านขวาเนี่ยให้ดูด้านซ้ายมันหมุนตามไหม เนี่ยถ้าหมุนตามแสดงว่าฟิล์มมันติด แค่นี้เลยครับ สมมุติเราถ่ายหมดไปตรงนี้ขึ้นครบ36รูปแล้วเนี่ย แปลว่าอาการที่จะเกิดขึ้นคือตรงนี้จะขึ้นต่อไม่ได้หรือว่ากดชัตเตอร์ไม่ลงแล้วแปลว่าฟิล์มมันหมดให้เราดูตรงนี้ประกอบ อย่างอันนี้เพิ่งจะ6รูปเอง ก็ถ้า36รูปปุ๊บมันก็จะเกิดอาการนี้เราจะต้องกรอฟิล์มกลับเพื่อนำฟิล์มไปล้าง วิธีการก็คือให้กดปุ่มตรงด้านตูดมันเนี่ยกดลงไป มันจะจมลงไปค้าง ยกไอ้ตัวนี้ขึ้นแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกากลับมา มันจะฝืดๆ พอมันดังคลิกแล้วมันลื่นแล้วเนี่ยแสดงว่ามันกลับเข้าอยู่ในกักแล้ว ก็เปิดฝา เนี่ย ก็เอาฟิล์มนี้ไปล้างได้ คร่าวๆก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานไม่มีอะไรยุ่งยากมาก ครับลองดูนะครับ มีปรับ ISO ด้านล่าง แล้วก็วงแหวนโฟกัสวงแหวนรูรับแสงวงแหวน speed shutter ลองดูครับ ขอบคุณครับ